มีอะไรอยากฝากบอกคนดูไหมครับ
ฝึกคำศัพท์ไว้เยอะ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนผม
ก็อยากบอกนอนๆนะคะว่าทำบุญเยอะๆ เราจะได้เดาถูกนะคะ
ก็รีบจำแล้วก็อย่าเพิ่งรีบลืมนะเนาะ
ทดสอบศัพท์ SAT เด็ก BBA จุฬา สวัสดีครับผม meepoohman และวันนี้เราจะมาทดสอบศัพท์ SAT ซึ่งเพื่อนๆที่ผมกำลังจะทดสอบเนี่ยเขากำลังจะขึ้นปี 2 กัน เราก็เลยจะมาดูกันว่าเขายังจำศัพท์ SAT กันได้อยู่หรือไม่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มดูผู้เข้าแข่งขันคนแรกกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันคนแรกแล้ว ไหนแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิวนะคะ อยู่ Marketing ปี2ค่ะ
ได้คะแนน SAT เท่าไหร่ครับ
1,390ค่ะ
เอ้ยธรรมดาที่ไหนครับคนนี้ มีอะไรอยากฝากบอกผู้เข้าแข่งขันคนอื่นไหมครับ
ก็มาดีครับ
เออ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายกฎให้ฟังนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกคำศัพท์หนึ่งไป เสร็จแล้วถ้าตอบได้เลยจะได้ 3 คะแนน แต่ว่าถ้าใช้ตัวเลือกจะเหลือแค่คะแนนเดียวนะครับ โอเคคำศัพท์แรกที่ผมกำลังจะถามก็คือคำว่า benevolent
ก็ตอบไม่ได้ขอเปลี่ยนข้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีตัวเลือก มีตัวเลือกให้
เปลี่ยนข้อ
มีตัวเลือก
ตัดออก โอเค เอาตัวเลือกค่ะ
โอเคครับ เอาตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกแรกก็คือคำว่า rude ตัวเลือกที่ 2 คือคำว่า unpleasant ตัวเลือกที่ 3 คือคำว่า friendly ส่วนตัวเลือกที่ 4 คือคำว่า cheerful
Friendly.
Friendly เป็นตัวเลือกที่ 3 นะครับ friendly เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผมอุ๊ยธรรมดาที่ไหน โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้เข้าแข่งขันคนที่ 2 กันแล้ว ไหนแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมจิกอยู่ Marketing
ได้คะแนน SAT เท่าไหร่ครับ
ได้1,370ค่ะ
นี่ธรรมดาที่ไหน ซึ่งคำศัพท์แรกที่ผมกำลังจะถามคำนั้นก็คือ capitulate
ขอ choice ค่ะ
ขอใช้นะครับ ตัวเลือกแรกก็คือคำว่า argues ตัวเลือกที่ 2 คือคำว่า surrender ตัวเลือกที่ 3 คือคำว่า question ส่วนตัวเลือกที่ 4 คือคำว่า destroy
อ่าขอเดาได้ไหมคะ
ได้ครับ ตอบอะไรดีครับ
choice แรกแล้วกันค่ะ
ช้อยแรกคือคำว่า argue argue เป็นคำตอบที่ผิดครับผม โอเคครับคำตอบที่ถูกต้องคือคำว่า surrender โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับผู้เข้าแข่งขันคนที่ 3 กันแล้ว ไหนแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเสียงอยู่ IB นะครับ
สอบ SAT ได้คะแนนเท่าไหร่ครับ
1,420
มีอะไรอยากฝากบอกผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปไหมครับ
ก็เตรียมตัวไว้ดีๆนะครับ ก่อนที่ผมจะออกไปเนี่ย อ่านดีไว้ อ่านดีไว้
เออ โอเค ท่องศัพท์ให้ดี
ต้องสับให้ดี ต้องสับให้ดี
คำศัพท์แรกที่ผมจะถามก็คือคำว่า nonchalant
ใช้
ใช้นะครับใช้ตัวเลือกแรกก็คือคำว่า careless ตัวเลือกที่ 2 คือคำว่า cautious ตัวเลือกที่ 3 คือคำว่า creative ส่วนตัวเลือกที่ 4 คือคำว่า casual
ข้อแรกวะ มันแบบเคยได้ยินมาว่ามันเป็นแบบความหมายลบๆนิดนึง
careless เออ nonchalant
nonchalantly
nonchalant คำตอบที่ 1 เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ สรุปก็คือตอบ casual โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันคนที่ 4 กันแล้ว ไหนแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อพลอยนะคะ อยู่ Major Marketing ค่ะ
ได้คะแนน SAT เท่าไหร่ครับ
1,410ค่ะ
เออ มีอะไรอยากฝากบอกผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆไหมครับ
ก็ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า
เอ้ย มั่นใจหน่อยครับ มั่นใจหน่อยครับ
ได้
ได้ โอเค เรามาที่คำศัพท์คำแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งคำนั้นคือคำว่า prudent
คุ้นมากเลยอะคำเนี้ย
คุณนะ
เหมือนเคยได้ยินมาก่อน
ได้ยินแน่นอน
โอเค ตัวเลือกแรกคือคำว่า careful ตัวเลือกที่สองคือคำว่า frugal ตัวเลือกที่สามคือคำว่า intelligent ส่วนตัวเลือกที่สี่คือคำว่า foolish
แย่ละ
สงสัยข้อไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ตอนนี้ intelligent เหรอ ไม่ชัวร์เลยอะแต่ว่า
คิดได้คิดได้ไม่รีบ
คุ้นๆแบบว่าความหมายน่าจะแบบ positive
แสดงว่า frugal นี่ไปแล้วอะ frugal กับ foolish
ใช่เหลืออะไรนะ
เหลือ careful กับ intelligent ครับ
intelligent ละกัน
intelligent เป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม โอ้โห แต่เกือบถูกแล้ว ซึ่งจริงๆ ก็เป็นความหมาย positive จริงๆ แปลว่า careful เรามาต่อกันที่คำถามที่ 2 กันเลยดีกว่า ซึ่งคำถามที่ 2 คือคำว่า mundane M U N D A N E mundane
Mundane.
เอาตัวเลือกไหมครับ
เอาครับ
ตัวเลือกแรกคือคำว่า ordinary ตัวเลือกที่ 2 คือคำว่า important ตัวเลือกที่ 3 คือคำว่า boring ส่วนตัวเลือกที่ 4 คือคำว่า exciting
แบบมันเนี่ยมันน่าจะ exciting วะ
อุ๊ยมีหลักการมีหลักการ exciting เป็นคำตอบที่
ยัง
เอายังเอายังยัง
boring ค่ะ
boring นะครับ boring เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผมอุ๊ยนี่
เอาดีเอาดี
เรามาที่คำถามต่อไปกันเลยดีกว่าคำถามที่ 2คำนั้นก็คือคำว่า pragmatic
ขอคำใบ้ค่ะ
คำใบ้นะ ตัวเลือกแรกก็คือคำว่า foolish ส่วนตัวเลือกที่ 2 คือคำว่า treacherous ตัวเลือกที่ 3 คือคำว่า practical ตัวเลือกที่ 4 คือคำว่า inspired
อ่าไม่เคยได้ยินอีกแล้วขอเดาที่ตัวเลือกแรกอีกรอบ
เดา ตัวเลือกแรกอีกแล้วคือคำว่า
Foolish ปะ
foolish เป็นคำตอบที่ผิดครับผม อ่อนให้
Foolish จริง
เออ วันนี้อ่อนให้ วันนี้อ่อนให้คำตอบที่ถูกต้องของคำว่า pragmatic คือคำว่า practical นะครับ เรามาที่คำถามที่ 2 กันเลยดีกว่า ซึ่งคำนั้นก็คือคำว่า postulate
Choice choice
<laughs> ช็อกเลยครับช็อก
ช็อกเลย
โอเคฮะ
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ตัวเลขแรกคือคำว่า assert ตัวเลขที่ 2 คือคำว่า deny ตัวเลขที่ 3 คือคำว่า question ส่วนตัวเลขที่ 4 คือคำว่า criticize
Assert deny question criticize
ใช่ครับ
และคำคืออะไรนะ <laughs> question วะ question
question นะครับ
เดาอันนี้เดา
question เป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม โอ้โหคำตอบจริงๆ คือคำว่า assert เรามาที่คำถามที่ 2 กันเลยดีกว่า ซึ่งคำนั้นก็คือคำว่า sagacity ซึ่งมันไม่ได้มาสะกดอย่างนี้ sagacity ช็อก
ช้อยช้อยมาครับ
choice นะฮะ
ช้อย
ตัวเลขแรกคือคำว่า suspicion ตัวเลขที่ 2 คือคำว่า courage ตัวเลขที่ 3 คือคำว่า creativity ส่วนตัวเลขที่ 4 คือคำว่า wisdom
Suspicious เหรออันแรกช้อยแรก
อันแรกนะครับ suspicion suspicion เป็นคำตอบที่
ที่
ผิดนะครับผม โอ้โหคำตอบจริงๆ คือคำว่า wisdom นั่นเอง sagacity อาจจะมาจากคำว่า sage ป่ะ ที่แปลว่านักปราชญ์สักอย่าง โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงคำถามที่ 3 กันแล้ว ซึ่งคำนั้นก็คือคำว่า complacent
ขอตัวเลือกค่ะ
โอเคครับ เอาตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกแรกก็คือคำว่า worried ตัวเลือกที่ 2 คือคำว่า bored ตัวเลือกที่ 3 คือคำว่า satisfied ส่วนตัวเลือกที่ 4 คือคำว่า complimentary
Satisfied.
Satisfied เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม เรามาที่คำถามที่ 3 กันเลยดีกว่า ซึ่งคำนั้นคือคำว่า innovating
อ่าฮะ
อยากตอบเลยไหมครับ
เอาตัวเลือกมาดีกว่า
ตัวเลือกแรกก็คือคำว่า tiring ตัวเลือกที่ 2 คือคำว่า energizing ส่วนตัวเลือกที่ 3 คือคำว่า questioning ตัวเลือกที่ 4 คือคำว่า annoying
ในเมื่อมัน E เหมือนกันเราก็เอาใช้ที่มัน E เหมือนกันดีกว่า
ก็คือคำว่า
energizing
energizing เป็นคำตอบที่ผิดครับ innovating แปลว่า tiring นะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับ energizing
อ๋อโอเคจำได้ละ
เป็น antonym antonym คำศัพท์คำที่ 3 ก็คือคำว่า fortuitous
เคยได้ยินอ่ะเอาจริงๆเคยได้ยินเกือบหมดเลยแต่แบบไม่รู้เหมือนกันเออใช่ใช่ choice
มันจำไม่ได้เป๊ะๆใช่ไหม ไหนแสดงว่าต้องมีตัวเลือกรู้แน่โอเค
อย่าพูดอย่างนั้นดิ พูดอย่างนั้นไม่เอา
ตัวเลือกแรกคือคำว่า sneaky
นิกกี้
ตัวเลือกที่ 2 คือคำว่า careful ตัวเลือกที่ 3 คือคำว่า smart ส่วนตัวเลือกที่ 4 คือคำว่า lucky
อันนี้ลังเลระหว่างสองกับสี่
ลังเลนะฮะ
แบบ fortune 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 อะไรอย่างงี้เออ
Fortune Fortune ก็เลยจะตอบว่า
อ่ะ lucky ไป lucky
lucky นะครับ lucky เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม โอ้โห นี่ครับมีเสียงกองเชียร์มาด้วย ตอนนี้เราก็อยู่ที่คำศัพท์ที่ 3 กันแล้ว คะแนนยังไม่ไปไหนเลยฮะ กดดันไหมครับ กดดันไหม
เริ่มละ
เร็วนิดหนึ่งนิดหนึ่งเรามาที่คำศัพท์ที่ 3 กันเลยดีกว่า ซึ่งคำนั้นก็คือคำว่า vindicate
ครับ
ครับ choice นะครับ choice ตัวเลือกแรกคือคำว่า blame ตัวเลือกที่ 2 คือคำว่า indict ตัวเลือกที่ 3 คือคำว่า scold ส่วนตัวเลือกที่ 4 คือคำว่า free from blame
คำอะไรนะอีกรอบ
Vindicate
blame ผิดทุกข้อทำไง
blame เป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม <laughs> ซึ่งคำตอบที่ถูกคือคำว่า free from blame ตรงข้ามกันตรงข้ามกัน โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่คำถามที่ 4 กันแล้ว ซึ่งคำนั้นก็คือคำว่า eccentric
ครับ
เอา choice ไหมครับ
เอาครับ
<laughs> โอเคครับ ตัวเลือกแรกคือคำว่า terrible ตัวเลือกที่ 2 คือคำว่า unconventional ตัวเลือกที่ 3 คือคำว่า average ส่วนตัวเลือกที่ 4 คือคำว่า wealthy
เอาเป็น unconventional
Unconventional เป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้องครับผม <laughs> โหดมาก โอ้ยครับ ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันคนนี้ก็ได้ไปทั้งหมด 4 คะแนนนั่นเอง ส่วนคำถามสุดท้ายก็คือคำว่า inevitable
อ่าแปลว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม เท่ากับได้ไปทั้งหมด 3 คะแนนเลยนะครับ เพราะว่าตอบโดยไม่ใช้ตัวเลือกนั่นเอง เรามาที่คำถามต่อไปกันเลยดีกว่า ซึ่งคำถามนั้นก็คือ reclusive
Choice choice
choice choice choice ตัวเลือกแรกก็คือคำว่า quiet ตัวเลือกที่ 2 คือคำว่า withdrawal ตัวเลือกที่ 3 คือคำว่า secretive ตัวเลือกที่ 4 คือคำว่า untrustworthy เป็นไงครับ สงสัยข้อไหนเป็นพิเศษไหมครับ
สงสัยทุกข้อครับ
สงสัยทุกข้อ
แต่ว่าอาจจะตอบข้อแรกแล้วกัน
ข้อแรกนะครับข้อแรกคือคำว่า quiet
ไม่มีเหตุผล
quiet เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับผม โอ้โหคำตอบจริงๆ คือคำว่า withdrawn สรุปคะแนนของน้องเสียงนี่เขาก็ได้ไปทั้งหมด 1 คะแนนนั่นเองนะครับ เรามาที่คำถามสุดท้ายกันดีกว่า ซึ่งคำนั้นก็คือคำว่า wary W A R Y wary
มึงกูคุ้นมากอ่ะ
wary ตัวเลือกแรกคือคำว่า watchful ตัวเลือกที่ 2 คือคำว่า brave ตัวเลือกที่ 3 คือคำว่า smart ส่วนตัวเลือกที่ 4 คือคำว่า reclusive
แย่แล้วแม่ แย่แล้วแม่
แย่แล้วแม่ตอบอะไรดีตอบอะไรดี
Watch
เลือก watchful นะครับ ซึ่ง
smart โอเค smart watchful
ให้เลือกคำตอบสุดท้ายเลือกเลยครับ
watchful
watchful เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม โอ้โหโอเคครับ สรุปคือผู้เข้าแข่งขันคนนี้ได้ไปทั้งหมด 1 คะแนนนั่นเอง สุดยอด มีอะไรอยากฝากให้คนดูฟังไหมครับ น้องๆที่กำลังจะสอบ SAT
ก็อยากบอกนอนๆนะคะว่าทำบุญเยอะๆ เราจะได้เดาถูกนะคะ
มีอะไรอยากฝากบอกคนดูไหมครับ
ฝึกคำศัพท์ไว้เยอะ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนผม
โอเคครับ น้องๆ คนไหนที่กำลังลังเลว่าจะท่องศัพท์ดีไหมก็รีบท่องนะครับ เพราะว่าถ้าพี่ไปถามน้องจะได้ตอบได้ มีอะไรอยากฝากบอกน้องที่กำลังจะสอบ SAT ไหมครับ
ก็รีบจำแล้วก็อย่าเพิ่งรีบลืมนะเนาะ
สู้ๆนะครับทุกคน และนี่ก็คือ 16 คำศัพท์ที่ผมเอามาถามเพื่อนๆกัน ถ้าเพื่อนๆรู้จักคำไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะสนใจคลิปนี้ที่ผมมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการสอบ SAT ผม meepoohman พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ